ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ในส่วนของแบรนด์ ASUS นะครับ หรือว่า ASUS ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี คุณโต้งนะครับ จากทาง
สวัสดีครับ
ASUS นะครับ มาเรียกว่า
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวโปรโมชั่นเด็ดกันในงาน
ครับ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนบูธของทาง ASUS เองเนี่ยกระจายอยู่เป็นตามร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ครั้งนี้เรามาร่วมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีบูธกลางที่เป็นบูธของ ASUS เองนะครับแต่ว่าก็มีร้านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำนะครับ
ครับ
ไม่ว่าเป็น Banana ไอ ที ที่อยู่ด้านหลังเรานี่นะครับ
อ่า
Advice ไอ ที City เจ บี นะครับ รวมไปถึง Power Buy Power Mall ก็จะมีเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
ก็เรียกว่าเดินไปไหน เราก็จะเจอ ASUS อารมณ์แบบสไปเดอร์แมนเจอโทนี่วันนั้น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับมาที่งานเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีร้านนี้อยู่ใกล้บ้านอะไรเงี้ยเรารู้สึกสบายใจที่จะซื้อกับร้านไหนเนี่ยจริงๆมีสินค้าของ
อ่า
ASUS อยู่ทุกร้านเลย
อืม
นะครับ ก็
ก็เรียกว่าซื้อกันได้ตามสะดวก แล้วก็ตัวโปรโมชั่นเองก็มีโปรกลางอยู่
ครับ ใช่ครับ โปรกลางของ ASUS ครั้งนี้เนี่ยโดยเฉพาะในฝั่งของ Gaming นะครับ ก็มีส่วนลดสูงสุดถึง หมื่นสี่พัน บาทนะครับ
อืม
นี่อันนี้เป็นแค่โปรกลางต้องบอกว่าโปรกลาง
โปรกลางไม่รวมร้านลดอีกแพลตฟอร์มลดอีก
ใช่ ครับอืมร้านลดเองต่อจากโปรกลางลงไป
อ่า
แล้วก็มีการกดรับคูปองจาก Lazada Shopee
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ต้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดด้วย
อืม
อืมครับ
ฉะนั้นแล้วถ้าใครเนี่ยเล็งๆนะครับ จะมาซื้อก็ให้รีบมาซื้อกันได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวของหมดกันก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเค
ก็ ทั้งลดแล้วก็ลดแล้วลดอีกใช่ไหมครับแล้วก็จะมีของแถมจุกๆด้วยจากทาง ASUS ซึ่งนอกงานจะไม่มีแน่นอนอันนี้การันตี
แน่นอนอันนี้เป็น Exclusive เฉพาะงาน Commart เท่านั้นนะครับที่ว่า
ครับ
ASUS นะครับ มางาน Commart ทีไรนะก็ไม่เคยผิดหวังกับส่วนตัวราคา
ครับ
ส่วนลดนะครับ แล้วก็ของแถม
ครับ
คอนเซปต์เดิมก็คือว่ามารถไฟฟ้า บี ที เอส กับรถแท็กซี่
ครับ
โอเค ได้เลยอ่ะให้คุณโต้งลองแนะนำกันเลยดีกว่าเอ้ยโห อันนี้โหดโหดนะเนี่ย
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรในส่วนของ Shopee กับทาง Banana นะครับ ลดสูงสุด เจ็ดพัน บาท
โอ้โหเยอะนะ
อืม ครับ ก็โดยพื้นฐานก็คือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้ออะไรก็ได้ที่ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป
ครับผม
อืมแต่สูงสุด
แน่นอนโน้ตบุ๊กของเรามันก็จะเป็นหลายมืออยู่แล้ว
ครับ อืม
ฉะนั้นลด เจ็ดพัน บาทก็ก็ใช่แหละ
ครับ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้คูณนี้แน่นอนนะครับ
ครับ อืม
อืม
นะครับ ก็รุ่นที่เป็นไฮไลท์นะครับ ในครั้งนี้ที่อยากจะแนะนำเนี่ย
ครับ
ก็จริงๆ เราเราขนมาครบทุกซีรีส์เลยนะครับ ในส่วนของ gaming
ครับ
ก็จะเป็น ROG Strix Scar นะครับ Strix G Zephyrus Series สำหรับคนที่เน้นเรื่องความบางเบาการพกพานะครับ ROG Flow นะครับไม่ว่า Flow เอ็กซ์
ครับผม
สิบสาม Flow แซด สิบสาม นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว TUF Gaming นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เอ สิบห้า เอ สิบเจ็ด เอ สิบหก นะครับ เอฟ สิบห้า เอฟ สิบเจ็ด มีหมดครบทุกรุ่นเลยนะครับ
ครับผม
รวมไปถึงตัว Gaming Desktop ก็มีครับ ก็ไฮไลท์เลยนะครับ หลายท่านอาจจะได้เห็นผ่านทางเพจของทาง AdminPong นะครับก็ครั้งนี้
ครับผม
ROG Strix Scar สิบเจ็ด นะครับ จะมีอยู่รุ่นหนึ่ง
อ่า
ที่ โปรเด็ดแถมเป็น ROG Ally นะครับ แต่ต้องบอกว่าจำนวนจำกัดเพียงแค่ สิบ ท่านแรก
อ่าหมดยังเนี่ยใกล้แล้วมั้ง
ในงานเท่านั้น อันนี้ผมยังไม่ได้เช็คเลย
อ๋อโอเคเพราะว่าเรียกว่าใครดีใครได้โปรนี้นะครับ
ครับ ครับ แนะนำว่าเนี่ยคือคือเอาเอาง่ายๆคิดง่ายๆนะครับโน้ตบุ๊กรุ่นที่แถมเนี่ย Scar สิบเจ็ด นะครับ ราคากลางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท
อ่า
ตีกลมๆประมาณ หนึ่งแสน ครับ ROG Ally เนี่ยเครื่องหนึ่ง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยคือตี
สองหมื่นห้า
อ่า สองหมื่นห้าพัน มูลค่าของแถม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รวมส่วนลดจาก
ของแถมอื่นๆอีกของแถม
อ่า จากทางร้านเอ่ยจากทางเอ่อ partner เอ่ยส่วนลดจากทางแพลตฟอร์มอีก
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่พอแค่นั้นนะครับ
อืม
ซื้อโน้ตบุ๊กในงานเนี่ยเอ่อเรียกว่า ห้าสิบ ท่านแรก ห้าสิบ ท่านแรกนะครับ จะซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นไหนก็ได้ที่ราคากลางเนี่ยสูงกว่า
ครับ
สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป
อ่า
อืมจะได้คูปองเป็นบัตรของขวัญจากทาง Lotus อีก สามร้อย บาทเพิ่ม
อ๋อก็เรียกว่าเป็นของแถมแล้วก็แถมอีก
ใช่
ให้แล้วก็ให้อีก
ลดแล้วก็ลดอีกอืม
เออ
ครับ
ก็เรียกว่าราคาแบบนี้โปรแบบนี้นอกงานไม่มีแน่นอนนะครับ
ครับ อืม
อย่าคิดนานนี่ไอตัวอ่าสกาสิบเจ็ดใช่ไหมกับเอา
ใช่ครับ
จี อาร์ ไอ เนี่ย
อืม
รวมกันเนี่ยนะครับบอกเลยว่าอย่าคิดนานมารีบซื้อได้เลยนะ
อ่า อ่าแล้วพอพูดถึง ROG Ally พูดพูดถึง
อ่ะ
ROG Ally ก็เรียกว่าอันนี้ก็จะเป็นโปรอีกอันหนึงเหมือนกัน ROG Ally บางคนเนี่ยไปหาซื้อข้างนอกไม่รู้จะซื้อที่ไหน
อ๋อ
แล้วก็ของแถมไม่มีนะครับ ก็ซื้อในงานนะครับ ราคาเนี่ยลดเหลือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีแถมเป็นตัว Travel Case ให้เลย
ครับ
เป็นตัวกระเป๋า ก็เท่ๆกันน้ำนะครับของ ROG
ROG Ally เนี่ยอยากถ้าให้คุณโต้งนิยามหน่อยมันคืออะไรครับ
มันเอาชื่อจริงๆ มันคือการแบ่งกลุ่มมันจริงๆ ก็คือเอ่อ handheld gaming พีซี
ครับอืม
ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี
ดูตัวจริงนี่ก็ได้
ที่เล่นเกมได้แล้วแบบใช้จับถืออยู่กับมือ
อ่าครับ ขาว
นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวเครื่องที่มีขนาดหน้าจอเนี่ยเจ็ดนิ้ว แล้วก็ built-in จออยู่ในตัวสามารถพกไปเล่นเกมได้ทุกที่
ครับผม
ถามว่าเล่นได้ทุกเกมไหม ต้องบอกว่าเล่นได้เกือบจะทุกเกมเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสเรื่องการปรับกราฟิก setting ที่มันจะต้องเป็นแบบระดับสูงสุดอยู่ตลอดเวลา แต่คุณสามารถพกตัวเครื่องติดตัวคุณไปได้ตลอดเวลา
เอาว่าตอนผมรีวิวเนี่ยผมเล่น Forza ห้าในห้องน้ำอ่ะได้อย่างที่ผมไม่เคยทำมาก่อน
ครับ อ่าเรานั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำบางทีอยากเล่นเกมอ่ะไม่อยากขาดช่วง
นะครับ ใช่ ใช่
ครับ ก็ก็พกเข้าไปได้
หรือได้โบสี่ได้เก็บเวลไป
อ่า
นะครับ
บางคนนั่งอยู่หน้าโต๊ะนานๆมันปวดเมื่อยไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อยากนอนโซฟาเล่น
อ่า อยากลงไปนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบ้างก็
อ่า
อาร์ โอจี Ally ก็ตอบโจทย์
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
device gaming แล้วกันที่ทาง อาร์ โอ จี เขาตั้งใจทำ
ครับ
พี ซี Notebook แล้วก็กลายเป็นอ่าตัว Gaming Handheld ตัวนี้
ครับ
ต่อจอแยกได้
ต่อจอแยกได้ครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบาเพียงแค่
เออ
หกร้อยแปด กรัมเท่านั้น
ถือทั้งวันยังไหว
ครับ อืม หกร้อยแปด กรัม บางทีแบบ
พร้อมขายด้วย
อ่า พร้อมขายด้วย
พร้อมขายด้วย
จะไปหนักๆอะไรเงี้ย มันก็ มันก็ มันก็ผิดคอนเซปต์ใช่ไหมครับ
หนักๆดำๆ
อ่า
อ่า
ผิดคอนเซปต์เรียกว่าความเป็น
โอ
handheld
โอเคโอเค
อ่า ครับ
ได้เลยนะครับโอเคอันนี้มีอะไรอีกไหมครับผมในส่วนตัวโปรโมชั่น
ครับ ครับก็จะมีในส่วนของตัวไฮไลท์ก็จะเป็น ไปทางด้านนู้นแล้วกัน
ได้เลยครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยก็เรียกว่าทาง ASUS นะครับ อาร์ โอ จี อันนี้ฝั่ง Gaming ทาง Gaming ก็มีนะครับแล้วก็จะมีพวก Vivobook แล้วก็ Zenbook อีกอ่ะอันนี้มาดูตัวนี้ก่อน
อ่า อันนี้ อันนี้คือให้ดูหน้าตานะครับ ว่าเป็น อาร์ โอ จี Strix G Series เรียกว่าหน้าตาแบบดุดันแบบนี้แหละ
ครับ อ่า
นะครับ ในงานเนี่ยต้องบอกว่าราคาเริ่มต้นนะครับสำหรับสเปคเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อืม
อืม
พอพูดถึงความเป็น อาร์ โอ จี Gaming Notebook จาก อาร์ โอ จี ที่มันแบบมี Gaming Feature จัดเต็ม
อาร์ โอจี สองหมื่นกว่าบาทตอนนี้เหรอ
อ่า ใช่
อ๋อ
ไม่ถึง สามหมื่น บาท
โอเค
คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ อันนั้นคืออย่างที่ย้ำอีกทีเป็นราคากลางก่อนส่วนลดนู่นนั่นนี่สารพัด
ครับ ครับผม
อ่า ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของ TUF Gaming นะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นมากเลย
อืม
สเปคเนี่ยมีเกือบ ยี่สิบ ยี่สิบ สเปคให้เลือก
ยี่สิบ เอส เค ยู
ใช่ เยอะจริงๆนะครับ แต่ว่า
Intel เอ เอ็ม ดี มีหมดนะครับ
อ่า ต้องบอกว่าราคาเริ่มต้นในงาน ราคากลางก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่า
สองหมื่น ต้นๆก็ซื้อได้แล้ว
ก็เรียกว่าในงานเนี่ยไม่ต้องสงสัยพี่ครับในงานเขามาถูกหรือเปล่าผมว่ามันถูกที่สุดแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ส่วนเราจะซื้อรุ่นไหนสเปคอะไรเนี่ยอยากได้ความแรงแค่ไหนอยู่ที่งบประมาณด้วย
ครับ ครับ
เออ
อ่า แล้วก็ตัวที่เป็นตัวที่เป็นไฮไลท์เลยในส่วนของตัว TUF เนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีตัวโชว์อยู่แต่
ครับ
มันเป็นสเปคตัวท็อปสุด
อ่า
อ่า ของ ของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ของ TUF ก็คือตัวที่เป็น Ryzen เก้า นะครับ แล้วก็การ์ดจอจะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับผมตัวเอ
ครับตัวนั้นเนี่ย
สิบห้า
ใช่
ราคาล่าสุดมันอยู่ที่สี่หมื่น
สี่หมื่นหกพัน
สี่หกพันใช่ไหมครับ
ครับ
เออ
สี่หมื่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้การ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ๊ะ เมื่อวานผมเห็นแอดมินโป้งรู้สึกจะมีโพสต์หนึ่งที่บอกว่านะรวมโน้ตบุ๊กที่เอ่อสี่ศูนย์หกศูนย์
ใช่
ที่ราคาต่ำกว่า
ใช่
ห้าหมื่น
ใช่ใช่ใช่
นี่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ได้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ
เอ้ยแสดงว่า
สี่สิบ อ่าก็จะเป็นตัวนี้ครับ เอฟ เอ ห้าศูนย์เจ็ด นะครับ เอ็กซ์ ไอ
อ่า
อ่าได้ Ryzen เก้า เจ็ดพัน ซีรีส์เป็น เจ็ดเก้าสี่ศูนย์ ด้วยตัว
ครับผม
Phoenix นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ สอง เค
อ่า ครับ
ครับ อืม
สอง เค ด้วยเอาว่าโอ้โหราคา
ครับ
สี่หกเก้า ได้ ได้แบบตัวแบบ นี่มีคนถามครับนี้ผมซื้อ อาร์ โอ จี ได้ไหมอย่างนี้ หรือยังไง คุณคุณคุณโต้งลองแนะนำหน่อยว่า เอ้ยเราจะเลือกซื้อ อาร์ โอ จี กับ TUF ยังไง ในเมื่อมันแบบตัวอย่างเงี้ย
ครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันของซีรีส์อยู่นะครับ
ครับ
อันนี้ในภาพกว้างก็คือเอ่อในเรื่องของการระบายความร้อนแล้วกัน อาร์ โอ จี เนี่ยจะได้ความจัดเต็มที่เหนือกว่า
อืม
อย่างเช่น อย่างเช่นนะครับ สารนำความร้อนออกจากตัว ซี พี ยู เนี่ย อาร์ โอ จี ก็จะเป็น Liquid Metal Cooling ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
อาร์ โอ จี ตัวเริ่มต้นที่ไปถึงตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปอาจจะมีเรื่องของพัดลมพัดลมเข้ามาเสริมอีกนะครับส่วนของ
อืม แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี
ใช่ เรื่องของดีไซน์ภายนอกวัสดุที่ใช้งานอาจจะต้องลองมาสัมผัสดูว่าชอบแบบไหนนะครับ TUF หรือ อาร์ โอจี
ประกันด้วย ประกันจะดีกว่า
ประกันของ อาร์ โอ จี จะเป็น On-Site Service สาม ปี
ปีนะครับ
ครับ ส่วนของ TUF จะเป็นแบบ สอง ปี Carry ครับ
คอนเซ็ปต์ง่ายๆ ถ้าเน้นแรง เน้นคุ้มค่าต่อเงินที่จ่ายเลือก TUF ได้นะครับแต่ถ้าอยากได้ความพรีเมียม
ครับ ครับ
แล้วก็ฟีเจอร์ gaming อื่น เลือกเป็น อาร์ โอ จี
ครับ
ส่วนตัวสเปคลองวัดใจดูว่าเรา
อืม
ถึงไหน
ใช่
เออ
ครับ ก็จริงๆ คือเอ่ออยากจะมาซื้อแต่เลือกไม่ถูกนะครับ ว่าเฮ้ยผมเล่นเกมประมาณนี้ใช้งานประมาณนี้
ถ้าเจอคนคนนี้อยู่
ผมครับ
อ่า คุณโต้นะครับเจอคนนี้อยู่
อ่า ครับก็
สามารถมาสอบถามได้
สอบถามได้เลยอ่าอาจจะให้รายละเอียดนิดนึงว่าใช้เล่นเกมประมาณไหนใช้ทำงานประมาณไหนนะครับ
เออ ครับ
เราจะได้แนะนำที่
ไปอ่ะ
รุ่นที่มันอ่าใช้คำว่าให้คำแนะนำแล้วกันอ่า
<laughs> โอเคโอเค
รุ่นที่มันตรงกับการใช้งานที่สุด
ไอ้สำคัญนะ เพราะว่าด้วยมัน paradox of choice นะครับบางที
ครับ
คนมีงบมาตอนแรกมาสี่หมื่นตอนแรกคิดว่าซื้อ
ครับ
TUF ก็พอแล้ว แต่พอไปมา เฮ้ย ในงานมีโปรนี้ด้วย ซื้อ อาร์โอจี
ครับ
ไปก็มีเหมือนกัน
ครับ ซึ่งบางทีอะต้องบอกว่ามีงบมา สี่หมื่น นะครับ แต่ว่าพอพูดความต้องการลักษณะการใช้งานออกมาเนี่ย
เออ
บางทีอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ว่าคุณจะต้องเสียเงิน สี่หมื่น เต็มๆเพื่อที่จะซื้อแบบนั้น
อ๋อ มีสองแนวเนาะ
อ่า เราก็อาจจะแนะนำรุ่นที่มันประหยัดลงมา ถ้าเกิดลูกค้าใช้งานประมาณนี้
ครับ
ผมแนะนำว่าเอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะ
อ่า
ได้ประหยัดงบด้วย แล้วก็บางทีอาจจะตรงกว่าการที่ไปซื้อเต็มๆงบ สี่หมื่น
เฮ้ยจริงๆก็เรียกว่าเราก็ฉลาดในการซื้อยิ่งขึ้นแล้วกันใช้คำนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าตัวเลือกก็มีให้เลือกหลากหลาย บางทีเราเองเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าซื้อสเปคอะไรดี แต่เราอาจจะแค่ชอบ
ครับ
TUF
อืม
แต่สุดท้ายอาจจะจบที่ Vivobook ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เออประมาณนี้นะครับ
ครับ อ่า ครับ ก็เมื่อกี้พูดถึงในส่วนของตัว gaming เนาะ เมื่อกี้ตัว
ครับ
อาร์ โอ จี ตัว TUF ไปแล้ว อาร์ โอ จี Ally ไปแล้ว
ครับผม
มาดูไฮไลท์ในส่วนของตัว Vivo กับ Zen กันบ้างนะครับ
อ่า
ตัว Zenbook อันนี้ผมขอแนะนำเป็นตัว Zenbook แล้วกัน อ่า ถ้าเกิดเดินเข้ามาในงานมีตัว leaflet ตัวนี้แจกอยู่นะครับ ก็เรียกว่าว่าตัวที่อยู่หน้าปกเลยนะครับ
ครับผม
Zenbook สิบสี่ Flip โอ แอล อี ดี
อืม
นะครับในว่าส่วนลดในงานเนี่ยสูงสุดถึง เจ็ดพัน บาท นะครับ เจ็ดพัน กับ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
อืม ลดกันไปจุกๆนะครับ
ก็เรียกว่าถ้าใครต้องการโน้ตบุ๊ก ทู in วัน พับจอได้มีปากกาในตัว multi-mode
ครับ
แล้วก็สเปคแรงเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ
ครับ
เฮ้ย ได้เอ่อ ซี พี ยู เนี่ยเป็น gen ใหม่ก็คือ สิบสาม ทั้ง ไอ ห้า แล้วก็ ไอ เจ็ด
ใช่ครับ
และจอเป็น โอ แอล อี ดี
ใช่ จอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบสี่
อืม
นิ้วเป็นแบบ สองจุดแปด เค อ่า สองจุดแปด เค ความละเอียดจะดูแปลกๆ เอ๊ะ ปกติมันมี สอง เค มี สี่ เค
ครับ
นี้ สองจุดแปด เค นะครับ เพราะว่า ตัวหน้าจอเนี่ย อัตราส่วนเป็นแบบ สิบหกต่อสิบ
ครับ
อ่า เหมาะกับการใช้งานได้ได้พื้นที่ในแนวตั้งเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อ่า
แล้วเมื่อกี้ AdminPong บอกว่าเป็นซีรีส์ใหม่ด้วย ซี พียู
ใช่
ต้องสังเกตดีๆนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กในกลุ่มที่เป็นบางเบา
ครับ
มันจะมี U series นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นตัว ซี พี ยู ตัวเป็นที่เป็น U
อ่า
แต่ตัวนี้เป็นตัว P
เป็น P
นะครับ ก็จะได้เรียกว่ามันอยู่อยู่ตรงกลางระหว่างตัว U กับตัว H นั่นเอง
ก็แรงด้วยประหยัดแบตเตอรี่ด้วย
ใช่ครับ แล้วจอ โอ แอล อี ดี เนี่ย อันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ใครที่อยากได้จอสีสดๆนะครับ สีตรงคุณภาพสูง
ครับ
นะครับ ก็ต้องเป็นจอ โอ แอล อีดี
อ่า
นะครับซึ่ง ASUS ก็เป็น ASUS Lumina โอ แอล อี ดีนั่นเอง
อ๋อ โอเค ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์โน้ตบุ๊กละกันที่มีจอเหล็กขายเยอะโคตรโคตร
ครับ ครับ
นะ เออแทบทุกรุ่นเลยมั้งตอนนี้
เรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ
เออ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละในรุ่นที่มียังมีวางขายอยู่ในตลาด อาจจะมีบางรุ่นที่ยังเป็นจอ ไอ พี เอส อยู่
S ถูกนะครับโอเค
ครับ ก็ในส่วนของ Vivobook กับ Zenbook
อืม
อืมนะครับ แล้วก็ของแถมในงานเนี่ย นอกจากลดจุกๆแล้วนะครับ ยังมีปรินเตอร์นะครับของ Canon ให้ แล้วก็จะมีตัว
ครับ
Premium Laptop Stand ให้อีกหนึ่งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวของแถมบอกว่าเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกดีกว่าไหม
ครับ
เออ เห็นเห็นตัวจริงกันว่าประมาณไหน
ครับ
นะ โอเค
ก็จุกๆครับงานนี้
ได้เลย ก็เรียกว่าผมชอบนะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์แล้วกันที่ยังมี เอ่อ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรโบชัวใช่ไหม
เป็นเป็นคู่มืออ่ะ
มีความแบบ เอ่อ conservative หน่อย แต่ว่าผมคิดว่าแบบเนี้ยโคตรดีแหละ เพราะว่าบางทีเราดูด้วยโบชัวแผ่นเดียวมันดูลำบาก
ครับ ครับ
นะครับ หรือว่าบางแบรนด์อาจจะไม่มีเลยก็ได้ เออ
ครับ
แต่ว่ามาเป็นเล่มแบบนี้ ก็เข้าห้องน้ำก็เอาไปอ่านได้
ครับ
นะครับผม เฮ้ย ดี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 ชอบเลย
แต่ว่าอยากอยากจะฝากกันอีกครั้งหนึ่งก็คือ ใครที่ตั้งใจจะมาอยู่แล้วอยากให้รีบมากันเร็วๆนะครับ
ครับ
เพราะว่า
อืม
ของแถมหลายส่วนนะครับ มันจะมีจำนวนจำกัดมากๆนะครับ
ครับผมอืม
ตัว voucher พิเศษสำหรับ ห้าสิบท่านแรกก็จำกัดนะครับ
ครับ
ส่วนลดไอตัว อาร์ จี แอล ไอ ที่แถมให้กับคนที่อยากได้ สกา สิบเจ็ด
อืม
นะครับ ก็จำกัด สิบ ท่านแรก
อืมโอเคนะครับ
ครับ
ก็ส่วนตัวราคาย้ำทีนึงว่าลองนะครับมาสอบถามกับทางร้านแต่ละร้านดู
ครับ
คือแบรนด์เนี่ยลดเท่ากันอยู่แล้วแหละอ่าตัวตัวแบรนด์ลดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าแต่ละร้านบางทีอาจจะมีส่วนลดไม่เท่ากัน
ครับ
ลองทำการบ้านดูว่าอยากซื้อบานาน่าใกล้บ้านกว่า
อืม
อยากซื้อแอดไวเพราะว่าของแถมมากกว่า อันนี้ก็ลองคุยกันดูได้
อืม หรือว่าอาจจะไม่ซีเรียสว่าร้านใกล้บ้าน แต่ว่าลองมาสอบถามเปรียบเทียบราคากันในงานนะร้านไหนให้ออฟที่ดี
มันสนุกตรงนี้แหละครับอ่า
ครับ
ก็เรียกว่าถ้าใครต้องการซื้อโน้ตบุ๊กนะครับ ASUS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของตัว gaming หรือว่าในกลุ่มของตัวที่ทำงานนะครับ Vivobook S เออ Vivobook นี่ก็เยอะเหมือนกันนะแบบ
ครับ
S ไม่ S Pro ไม่ Pro X ไม่ X นะครับก็ลองกันมาดูได้
ครับ ครับ
เพราะว่าตัวเลือกเขาเยอะมากๆเลย แล้วก็ราคาเนี่ย บอกเลยว่า เป็นราคาที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในปีนี้
อืม
พูดได้แหละ
ครับ
<laughs> อ๋อมันปีแล้ว
คือ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้อธิบายไปว่าตัว TUF Gaming กับ ROG
ครับ
มันต่างกันยังไง มาในส่วนของ vivo กับ Zen เนี่ย
อ่า
เอาจริงๆเอาจริงๆหลายคนก็มีคำถามกัน vivo ก็มี vivo ธรรมดา
ได้ได้ได้ เออจริงจริง
vivobook S
เข้าใกล้ๆเลยครับ
มี vivobook Pro นะครับอ่าสังเกตง่ายๆเลย
อ่า
ในส่วนของ vivo เนี่ย ถ้าเกิดมันมีคำว่า Pro ต่อท้ายนะครับ ก็คือรุ่นที่มันเป็นการ์ดจอนั่นแหละ
ครับ
มีการ์ดจอแยกติดตั้งมาให้ด้วยครับ
อืม
ก็คือใครที่เอาไปใช้งาน
ทำงาน creator สามมิติ
อ่างานวิดีโอ งานแต่งตกแต่งภาพนะครับ
เออวิดีโอด้วย
ก็เลือกตัวที่อาจจะงานวิดีโอก็จะมีตัวที่เป็นการ์ดจอแยกเข้ามาเกี่ยวข้องครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นจอ โอ แอล อี ดี อ่า line up เนี่ยจะเป็นจอ โอ แอล อี ดี เกือบทั้งหมด
ครับผม
ถามว่า vivo กับ Zen ต่างยังไง vivo เนี่ยเราความตั้งใจของซีรีส์ก็คือ เราเน้นดีไซน์ที่เข้ากับคนที่มีอายุที่ว่าอาจจะยังเป็นวัยรุ่นอยู่
อ่า
อ่ามีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างที่active กับในชีวิตก็จะมีพวกเรื่องสีสันตามจุด detail นู่นนั่นนี่ต่างๆนะครับ
เป็นลูกเล่น
อ่าก็ ก็จะมีลูกเล่นนู่นนั่นนี่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน active
อ่า
การใช้งาน ส่วน Zen เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่เน้นเรื่องความพรีเมียมของวัสดุขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
อ่า
นะครับตัวเครื่องเนี่ยเป็น body จะเป็นแมกนีเซียมผสม
ครับผม
แทบจะทั้งเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เน้นความบางความเบา ความพรีเมียม ความเนี่ยจับถือแล้วหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่สเปคที่จะมาพิจารณากันเลย อืม
เพราะว่าจอแบบเป็นแบบ clamshell ปกติก็มีแบบ ZenBook Flip ก็มีแบบนี้ สิบสี่ Flip แบบนี้นะครับ
ครับ อ่า
เออ
ก็ตัวตัว flip เนี่ยนอกจากพับจอได้แล้วนะครับ ตัว touchpad ก็จะมีตัว number pad แบบนี้
อ่า ก็เรียกว่าฟีเจอร์แน่น
อ่า
ๆ จุก ๆ ไปเลย
ครับ คือโดยปกติแล้วซื้อโน้ตบุ๊กเป็นไซส์บางเบาหน้าจอค่อนข้างเล็กหน่อยเนี่ย มันจะไม่มี number pad ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
numpad ซึ่งหลายคนก็ใช้กันจนเรียกว่าชินเนี่ยแล้วต้องการใช้งาน
ครับผม
ถามว่าทำยังไง เราก็เลยย้ายมาอยู่ตรง
ตรงนี้แทน
touchpad นั่นเอง
เปิดปิดปิดเปิดได้นะครับอ่า
อืม กดเปิดปิดได้ใช่
โอเค
ครับ
นะครับ ก็เรียกว่าทาง ASUS นะครับ ในงาน Commart ก็จัดเต็มแหละในส่วนของตัวโปรโมชั่นต่างๆนะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจเนี่ยก็ลองมาดูกันได้ เพราะว่าจริงๆ
ครับ
สเปคเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ เรียกว่าถ้าไล่เรียงกันไปแต่ละตัวเนี่ยน่าจะยากอยู่
ครับ
นะแต่คอนเซ็ปต์ง่ายๆแหละตามว่าแต่เลือกเป็นตัว Vivobook Zenbook นะครับ หรือว่า TUF หรือว่าตัว ROG อ่าเรียกว่าตัวไฮไลท์ในอ่าคือตัวนี้ใช่ไหมอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตัวที่เป็น จี สิบเจ็ด อ้าวเอาผมขอพูดถึงตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าส่วนตัวผมชอบด้วย
ครับ
ถ้าใครอยากได้นะครับ ไอ เก้า หนึ่ง สาม เก้า แปด ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ
อืม ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Intel ในปีนี้
ซี พี ยูแรงที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีความเป็น ROG การ์ดจอแยกเป็น สี่ห้าศูนย์ นะครับ ในราคาที่ย่อมเยามาก ๆ เลยอ่ะ
ครับ
ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
อ่า เดี๋ยวผม
ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือก
ผมแอบดูป้ายก่อนข้างหลังอ๋อไม่มีไม่มีราคาเขียนไว้อยู่
มีไหม ก็บางทีเราสามารถเปิดแผ่นป้ายดูราคาได้นะครับอ่าแต่เอาเป็นว่า ROG Strix จี สิบหก เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กแพลตฟอร์มใหม่ สิบหก นิ้วที่น่าซื้อ หรือถ้าใครอยากได้แบบตัวท็อปตัวแรง งบประมาณ หนึ่งแสน บาท ก็ดูเป็นตัว SCAR สิบแปด ได้
ครับ
นะครับ เอออ่ะปีนี้เขาเรียกร้องกันตัว SCAR สิบหก ไม่มีเนาะ
ครับ
มีแต่ SCAR สิบแปด ปีนี้ใช่ไหมครับ
สกาจะมีแต่สิบแปดมีสิบ
อ่า
สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด
โอเค
อ่า
นะครับก็
ครับ
ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจงาน Commart นะครับ มาดูที่บูธ ASUS กันได้ เพราะว่าตัวโปรโมชั่นแล้วก็ราคาเนี่ยเขาเยอะมากเลย อย่างแรกนะ
อ่า
เดินมาอย่าลืมโพย
อืม
จะได้แบบเห็นภาพกว้างก่อน แล้วค่อยมาโฟกัสในแต่ละรุ่นกันว่าเราจะเลือกเป็นสเปคไหนยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็ปิดท้ายไปข้างนอกนะครับ
อ่าผมผมระหว่างที่เดินไปผมแนะนำเป็นตาม
ครับ
step แล้วกันมาถึงเนี่ยเช็คราคาจากร้าน dealer ที่เอ่อเล็งๆไว้ก่อน
ครับ
ลองสอบถามราคาดู
อืม
อ่าลองสอบถามพนักงานขายดูว่ารุ่นนี้สามารถที่จะใช้โค้ดส่วนลดจากทาง Shopee หรือ Lazada ได้ไหมอันนั้นเป็นส่วนลดส่วนที่สองนะครับแล้วก็ลองเช็คดูว่าสิทธิ์ส่วนลดหรือว่า
อ่า
voucher นะครับที่แจกสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกเนี่ย
ครับ
ยังมีอยู่หรือเปล่า
อืม
อ่ามีนี่เป็น step พอซื้อเสร็จปุ๊บนะครับไปที่บูธที่เรากำลังจะเดินไปด้านนอกนะครับอยู่นอก
ครับ
hall นะครับก็จะเป็นจุดรับของแถมของทาง ASUS
อืม
รับเสร็จปุ๊บ ยังมีของแถมจากทาง Intel หรือ เอ เอ็มดีอีก
เอ็มดีใช่
โหเรียกว่าหลายต่อมากอ่า
ก็เรียกว่าไม่ไม่ไม่เกินจริงก็คือมารถไฟฟ้า บี ที เอส กับแท็กซี่นะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าของแถมในงานเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ๆ เลย
ครับ
ก็เหมือนกับทางแบรนด์เองนะครับ ทางผู้จัดเอง ทาง partner เองเขาตั้งใจไง ที่จะแบบ
ครับ
นำเสนอคอมพิวเตอร์ในราคาย่อมเยาที่สุดนะครับทำให้ผู้บริโภคอย่างเราเราเนี่ยที่ต้องบอกว่าอยู่ที่กรุงเทพสามารถเลือกซื้อได้ หรือว่าถ้าใครเนี่ย อยู่ต่างจังหวัดปริมณฑลก็มาได้ หรือว่าจังหวะนี้นะครับ อยากจะมาเที่ยวนะครับ กรุงเทพก็ทำได้เหมือนกัน
อ่าเราออกมาที่ด้านนอก hall นะครับ เรียกว่าอยู่ใกล้ๆเลยกับทางออกมองไปตรงนู้นหาไม่ยากนะครับก็จะเป็นบูธที่มีโลโก้ ASUS อยู่
ครับผม
อืมเดินไปถึงหน้าบูธเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่า โอ้โหของแถมเนี่ย
ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นทุกคนที่ซื้อ
แน่น
ASUS ต้องมาที่บูธนี้ถูกไหม
ๆ ใช่ครับถูกต้องครับ
เออ
ถ้าเกิดไม่มาคือพลาด
ไม่มาคือพลาดนะ
ครับ
ใบเสร็จอย่าลืมว่าจะต้องเอามา redeem กับของพรีเมียมด้วยนะครับ
ครับ อืมเนี่ยครับ หาไม่ยากจะอยู่ติดกับทางบูธของ เอ เอ็ม ดี
อ่า
ครับ
หน้าตาประมาณนี้หาแบบ เรียกว่าก่อนเข้าประตูก็น่าจะเห็นแล้วแหละ
ครับ
ว่ามีบรรยากาศประมาณไหนนะครับ
ใช่ เนี่ยครับสังเกตง่ายๆนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็ให้ดูโปรโมชั่นกันอีกทีนะครับ ด้านหลังที่เป็นไฮไลท์เลย ก็คือ ROG นะครับ โน้ตบุ๊ก gaming โน้ตบุ๊กที่เป็น ROG ทุกรุ่นในงานนะครับ จะมีตัว เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยกิกแถมให้ด้วย
เฮ้ย เออเออเอออันนี้โปรเด็ดเหมือนกัน
อืม ครับก็
แบบปกติห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งสองไม่พอหรอกเดี๋ยวนี้นะครับ
ใช่
แถมไปเลยห้าหนึ่งสอง
อ่า อันนี้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นขึ้นไปจนถึงตัวแพงสุด แต่ว่าบางตัวก็จะมีอะไรที่มันเสริมพิเศษขึ้นมา
มากกว่านี้อีก
ใช่ ครับ
โอเค
อ่าแต่ว่าพื้นฐานแน่ๆ คือคุณได้แน่นอน เอส เอส ดี ห้าร้อยกิกแล้วก็พอแถมตัวนี้ปุ๊บ เราก็มีบริการอัปเกรด เป็นโต๊ะด้านนั้นให้เลยแกะเครื่องปุ๊บใส่ปั๊บเลย
อ่าก็เรียกว่า พร้อมใช้งานกับถึงบ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่จะเป็นในส่วนของตัวพวกของพรีเมียมของแถมต่างๆ ที่
ใช่ครับ
เรียกว่า มากมายเลยอ่ะเอาแล้วเอามากองให้ดูเลยดีกว่า
ครับ
ว่าเราแถมอะไรบ้าง
อ่าอ่าผมคร่าวๆให้ฟังนิดนึงแล้วกันก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยตัวเมาส์นะครับ เป็น TUF Gaming เอ็ม สาม ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์ที่แถมกับตัวอ่า TUF Gaming Series Notebook นะครับ ที่ใช้โปรเซสเซอร์เป็นของ เอ เอ็ม ดี
อื
อ่าก็จะได้
ม
Gaming Mouse ตัวนี้ แล้วติดกันจะเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ อันนี้จะเป็น ROG X Intel นะครับสำหรับ TUF ที่ใช้
อ่า
ซี พี ยู Intel ทุกรุ่นก็จะได้เป็นตัวแผ่นรองเมาส์เป็นไซส์ใหญ่เลย
โอ้
ครับลายพิเศษเห็นกล่องก็สวยแล้ว
ครับผม
นะครับ ส่วนหูฟังนะครับ ROG Strix Go ตัวนี้ก็แถมกับ ROG Phone
ครับอืม
นะครับ ซึ่ง ในงานมีขายด้วย อันนี้ต้องบอกว่าเมื่อกี้อาจจะยังยังไม่ได้พูดถึง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ในงานมี ROG Phone ขายด้วย ใครซื้อก็แถมไปเลยนะครับ หูหูฟัง Strix Go นะครับ ตัวแล็ปท็อป Premium Stand นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว stand ที่บางคนสมัยนี้ก็อาจจะมีต่อจอแยก แล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กวางไว้ข้างๆ อยากให้ยกขึ้นมาสูงหน่อย
ให้มันถูกสรีระหน่อยไม่ปวดคอ
ครับ ก็จะมีตัว
นะครับ
Premium Stand ตัวนี้ให้นะครับ
โอ้โห
มีตัวกระบอกน้ำ มีตัว external เอส
เฮ้ย
เอส ดี
ของดีนะเนี่ยโอ้โห
ครับ ก็จะเป็นเก็บความร้อนความเย็น อ่า
นะ
ครับ ตัว
เอส เอส ดี นี่อีก
อ่า Arion เอส ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้มูลค่าหลายพันบาทนะ
อ๋อ
เป็น
อันนี้แถมกับอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้แถมกับตัว Strix Scar สิบแปด
อ๋ออุ้ยของแถมนี่สมรักสมเนื้อนะ
ครับ คือคือจริงๆต้องบอกว่าตัว Strix Scar สิบแปด เนี่ย มันใส่ เอส เอส ดี เนี่ยมา สอง ตัว
อยู่แล้ว
แบบที่มันเป็นอ่าครบสล็อตอยู่แล้ว
ครับผม
ตัวนี้ก็เลยเราจะไปแถม เอส เอส ดี แบบรุ่นปกติเนี่ยก็ก็ก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยให้เป็นตัวนี้
ก็อะไรอยู่ อ่า เป็น external เอส เอส ดี ไปเลย
ใช่
แล้วประเด็นคือมันหล่อได้ไง เป็น ROG
ครับ อืม
นะครับโหก็เรียกว่านะครับของแถมของพรีเมียมจัดเต็มแน่นอนนะครับ
อ่า ครับ
ยังไงมางาน Commart ก็ลองมาดูมาเลือกซื้อกันที่บูธอ่าทางแล้วคอมพิวเตอร์ ASUS ก็แล้วกันนะครับ
ครับ
จะซื้อร้านไหนโปรโมชั่นอะไรลองทำกันมาดู
ครับ
จะบอกว่าใจเย็นๆแต่ถ้าอันไหนใจไม่เย็นคือว่าซื้อตัว ROG Scar สิบเจ็ด
ครับ
กับตัวแถม ROG อะไร อันนี้ไม่ต้องใจเย็นนะครับ ไปซื้อไม่ไม่ต้องคิดไม่
รีบมารีบซื้อ
ไม่ต้องคิดแล้วนะครับไม่ต้องคิดแล้ว
ครับ
โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับไอ้พวกคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ไลฟ์ตัวต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ